สวัสดีครับสรรหามาให้ดู nai phon ครับ กว่าจะเข้ามาได้เล่นเอาเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ ก็ชมรถไฟ โมโนเรล นะครับ ของประเทศไทย คราวนี้สรรหามาให้ดู nai phon พามาชม โมเดล รถหรู รถเสมือนจริงนะครับ ท่านที่ชอบสะสมนะครับ โมเดิร์นรถคลาสสิก รถโบราณสวยๆหลายรุ่นนะครับ nai phon สรรหาไม่ดู nai phon ก็เอามาฝากให้ท่านชมเบาๆนะครับ สวยๆงามๆท่านที่ชอบสะสมอันนี้ของ เอ่อนำเข้าจากประเทศอังกฤษของแท้ครับ นะครับ แข็งแรงสวยงาม ส่วนประกอบทำด้วยเหล็กนะครับ สวยงามสำหรับ ท่านที่ชอบรถโบราณ โมเดิร์นคลาสสิกนะครับสวยๆ เอาไว้โชว์ไว้สะสมนะครับ nai phon ก็ เอามาเสนอ ให้ท่านชมสวยๆเบาๆนะครับสำหรับ ช่องสรรหามาให้ดู nai phon นะครับผม เอ่อหลงเอาไปลงช่อง nai phon ดูเลย คันหนึ่งแล้วนะครับ ผิดที่ครับเปลี่ยนนำมาลงที่ ช่องนี้ครับช่องสรรหามาให้ดู nai phon นะครับ ยังมีอีก หลายคันนะครับ โมเดลรถย่อส่วนเสมือนจริงนะครับของแท้จากอังกฤษ จากอังกฤษนะครับ nai phon จะ เอ่อเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชม ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ส่วนยี่ห้อ nai phon ไม่ค่อยทราบครับยี่ห้อรถหรูๆเนี่ย เนี่ยพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ นะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับผม <laughs> สตาร์ทเครื่องลองเครื่องไม่ได้ครับ โมเดิร์น รถย่อส่วน เสมือนจริงนะครับ มีหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mustang Rolls Royce Jaguar นะครับ แต่ nai phon ไม่ทราบ ยี่ห้อนะครับมันก็จะมีบอกถ้าเซียนหรือว่านักสะสมเขาจะทราบ nai phon พอดีเป็นมือใหม่ หัดสะสม รถโมเดิร์นย่อส่วนเสมือนจริงนะครับ ก็เพิ่งได้ความรู้เพิ่งได้เห็นมาก็เลยเอานำมาเสนอเพื่อให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อความ สุขความสวยงามสำหรับท่านที่ชอบสะสมนะครับ ท่านใดมีความรู้ก็อย่าลืม แนะนำ คอมใต้คอมเมนต์รถ คลิป รถย่อส่วนเสมือนจริง ให้ nai phon ได้รับทราบเลยครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz Jaguar Rolls-Royce Mustang นะครับ ไม่รู้ยี่ห้อไหน <laughs> นะครับ nai phon ก็เอามาให้รับชมนะครับ รถโมเดิร์นย่อส่วนเสมือนจริงนะครับ ชมเพลินๆฟังเพลงไปด้วยนะครับ เป็นรถโบราณเนาะของแท้ครับของแท้ เอามาฝากทุกท่านยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็มี สำหรับนักสะสมนะครับผม โมเดล ticket ติ๊กกี้ toy อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมี กลุ่ม คนที่นิยมเล่น รถสะสมโมเดิร์น ย่อเสมือนจริงนะครับผม ก็จะมีเป็นกลุ่มๆที่ชอบเล่น พอดี nai phon ก็มือใหม่ นะครับ เอามา ฝาก ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับ เดี๋ยวจะเอามาฝากทุกท่านได้รับชม เบาๆครับ สำหรับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ